สวัสดีครับทุกคน FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่น เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับสำหรับTOTY 25 นะครับ ก็คือจะแจกตัวผู้เล่นนะครับ จูดบิงลิงแฮมนะครับ ก็คือ OVR 159 นะครับ ในตำแหน่งที่ว่า CAM นะครับ ตัวนี้จะเป็นกองกลางตัวรุกนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะครับว่า ต้องทำภารกิจตัวไหนนะครับผมก็เปิดเข้ามาครับ ก็คลิกไปที่อีเวนต์กันนะครับ คือลำดับที่2นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับกดเข้ามาครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็คืออีเวนต์นะครับเราต้องทำการเก็บโทเค็นนะครับหรือตั๋วนะครับให้ครบ3ใบนะครับแล้วเราถึงจะไปแลกรับ จูดบิลลิงแฮมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะครับ ก็คือมาดูด้านล่างเลยนะครับผม ก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนนะครับลำดับที่1นะครับ ก็จะ ให้ กิจนะครับก็คือให้เล่นนะครับVSA นะครับตรงนี้ A 5 ครั้งนะครับ ก็คือเมื่อเล่นครบ 5 ครั้งนะครับ จะได้รับนะครับเป็นไอเทมนะครับ ไอเทมเสริมแรงตัวนี้ครับสีบอลนะครับ คูณด้วย300นะครับเงื่อนไขที่2นะครับก็คือ เล่นแมตช์นะครับ H to H นะครับ ก็คือตรงนี้จะเล่นทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ เมื่อเล่นครบแล้วนะครับ ก็จะเราก็สามารถรับได้ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือจะได้ เป็นไอเทมนะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมแบบสุ่มนะครับ ตัวนี้จะให้มาด้วยกัน 5 ด้วยกันนะครับผม แล้วก็ลำดับต่อมาครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่3นะครับ เงื่อนไขที่3นะครับ ก็จะเป็นการเข้าหน้ากิจกรรมหน้านี้นะครับ เป็นเวลา 3 วันติดต่อกันนะครับ ก็จะได้รับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินนะครับ FC นะครับ ก็คือ 5 ล้านนะครับผม ตัวนี้ก็คือถ้าได้รับเรียบร้อยก็จะมีเครื่องหมายถูกนะครับ เงื่อนไขที่4นะครับ เงื่อนไขที่4นะครับ ก็จะแจก เป็นโทเค็นนะครับ หรือตั๋วนะครับ TOTY 25 จำนวนด้วยกันคูณ1นะครับ ตรงนี้ก็ ทำการเล่นให้ครบ เงื่อนไขทั้ง 3 ตัวนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะได้รับมาตั๋ว1ใบนะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับทันทีนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ3เงื่อนไขด้านบนนะครับ แล้วก็มาดูเงื่อนไขที่5ครับ เงื่อนไขที่5นะครับ ก็จะเป็นการเล่น VSA นะครับ30 ครั้งนะครับ เล่นให้ครบนะครับ ผมก็มาเงื่อนไขที่6นะครับ เงื่อนไขที่6นี้ก็จะเป็นการเล่น Head to Head นะครับ30 แมตช์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่7นะครับ ก็จะเป็นการเข้าหน้ากิจกรรมหน้านี้นะครับ ก็คือเกินกว่า 14 วันไปแล้วนะครับคือเข้ามา 14 วันนะครับดูเงื่อนไขที่8นะครับ เมื่อทำ ภารกิจครบนะครับ3เงื่อนไขนะครับ ก็จะได้รับเป็นตั๋วใบที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตั๋ว TOTY 25นะครับ เป็นใบที่2นะครับ แล้วก็ส่วน เงื่อนไขที่9นะครับ เงื่อนไขที่9ก็จะเป็นการเล่น VSA 70 ครั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นขั้นบันไดนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขที่10นะครับ เงื่อนไขที่10 ตัวนี้ก็ จะเป็นการเล่น Head to Head นะครับ 70 แมตช์ด้วยกันครับ ก็ แล้วก็เงื่อนไขที่ 11 นะครับ เงื่อนไขที่ 11 ก็จะเป็นการเข้าหน้ากิจกรรมนะครับ หน้านี้นะครับ ก็คือจำนวน 21 วันขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็จะรับมานะครับ แล้วก็มาดูเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เมื่อทำครบทั้ง 11 เงื่อนไขนะครับ ก็จะได้ตั๋วใบที่ 3 มานะครับ เมื่อครบทั้ง 3 เก็บครบทั้ง 3 ใบแล้วนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อมาครับ เรามาดูตรงนี้มาแลกรับ ก็มารับที่ตะกร้านะครับ เปิดมาที่ตะกร้านะครับ แล้วก็มาที่ เมนูที่ 2 นะครับ ก็จะเห็นเมนูจูดเบลลิงแฮมอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแลกรับด้วยกัน 3 ตั๋วนะครับ ก็คือตั๋วที่ 1 นะครับ ก็คือถ้า เก็บได้ 1 ตั๋วนะครับ ก็สามารถแลกได้จูดนะครับ OVR 128 นะครับ ถ้า 2 ตั๋วนะครับ ก็จะเป็น OVR 138 ครับ แล้วก็ 3 ตั๋วนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮม OVR 159 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 3 ตั๋วนะครับ เก็บให้ครบนะครับ แล้วก็มาแลกรับนะครับ OVR สูงสุดที่ OVR 159 นะครับผม ส่วนผู้เล่น ตัวอื่นๆนะครับ อย่างซาก้านะครับ ตรงนี้นะครับ จะใช้โทเค็นอีกแบบนะครับ เรามาดูทางด้านซ้ายมือครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโทเค็น จะเป็น โทเค็นเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะรับทุกๆวันนะครับ จะ refresh นะครับ แล้วก็มารับตรงส่วนนี้ทุกๆวันนะครับ เก็บสะสมไว้ครับตามจำนวนนะครับที่เราต้องการนะครับ ก็จะมี ก็คือจำนวน 1 ด้วยกันครับ ก็คือจะรับแลกรับ OVR 124 นะครับ หรือจะเป็น 4 โทเค็นนะครับ ตรงนี้ก็จะแลกรับที่ OVR 134 นะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับ จะเป็น6 โทเค็นด้วยกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะ แลกรับ OVR 142 นะครับ คือซาก้านะครับ แล้วก็ทางด้านขวามืออีกหนึ่งผู้เล่นนะครับ ก็จะเป็น Global นะครับ Global ตัวนี้ก็จะ แลกรับสูงสุดที่ 6 โทเค็นเช่นกันนะครับ ก็คือ OVR 142 นะครับผม ก็คือตัวนี้จะตามลำดับไปนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งผู้เล่นนะครับ ก็จะเป็นคาร์ลเทเลียนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ 6 โทเค็นนะครับ เหมือนเช่นกันนะครับ ก็คือสูงสุดที่ OVR 142 นะครับ แล้วก็มาด้านขวามือครับ ก็จะเป็น Marking Yacht นะครับ ตัวนี้ก็แลกรับได้ที่ 6 โทเค็นนะครับ สูงสุดนะครับ ก็จะเป็น OVR 142 เช่นกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งผู้เล่นนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นโจคิมิตนะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง RB นะครับ ก็จะใช้ 6 โทเค็นเช่นกันครับ ก็คือสูงสุดที่ OVR 142 นะครับ ตัวนี้ก็จะมาแลกรับได้ด้วยกันนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นผู้เล่นของ TOTY ที่แจกนะครับผม ส่วนของรางวัลอื่นๆนะครับ ที่เซิร์ฟญี่ปุ่นแจกนะครับ เรามาดูเมนูด้าน มุมซ้ายนะครับ ตรงส่วนนี้ครับมาดูด้านขวามือครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รางวัลที่แจกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น1รางวัลนะครับ ก็คือ นักเตะตัวผู้เล่นนะครับ OVR 116 นะครับถึง 126 นะครับ ในวิวัฒนาการที่ 8 นะครับ แล้วก็OVR 119 นะครับถึง OVR 128 ครับในวิวัฒนาการที่ 7 นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งตัว ที่สุ่มนะครับ ก็คือ OVR 122 นะครับถึง 132 นะครับใน วิวัฒนาการที่ 6 นะครับ แล้วก็มาดูรางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่แจกนะครับ ก็จะเป็นโลโก้นะครับ โลโก้นี้สำหรับการใช้ตกแต่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของตุ๊กตาหิมะนะครับ ก็คือ1รางวัลนะครับ รับได้ฟรีนะครับ แล้วก็มาดูด้านล่างนะครับ ไล่มาดูด้านล่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรางวัลครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มเช่นกันครับ เป็นนักเตะบังลองดอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสุ่มนะครับ ก็คือ OVR 126 นะครับ ถึง 134 นะครับ ก็เป็น1รางวัลนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกได้นะครับ มีทั้งวินเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็บังลองดอนะครับผม ลำดับต่อมาครับ มาดู Special Sale นะครับ ตรงนี้กดเข้ามาครับ ก็จะเจออีกหนึ่งรางวัลครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลของชุดนะครับ TOTY 25 นะครับ ชุดสามารถกดรับได้ฟรีนะครับ1รางวัลนะครับ ลำดับต่อมานะครับ มาที่ Welcome Prize นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รางวัลOVR 100 ถึง 107 นะครับ ตรงนี้ก็รับได้1รางวัลนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ